Record โอเค อัดใหม่ เมื่อกี้อัด fail เรามาสอนแก้รันแล้วเด้งหลุดนะ แก้ไฟล์ตรงนี้ให้ดีก่อน .yml นะทำให้ถูก อย่าลืมนะ อย่าใส่ .txt เข้าไปข้างหลัง เอาออก .txt มีเอาออกไป อ่ะ ทีนี้เราเปิดกดปุ่ม Windows มาพิมพ์ en แล้วก็มันจะมีคำว่า edit the system environment variable อะแล้วก็ไปที่ environment อ่ะ จากนั้นไปที่ path ไปที่ edit อ่ะ จากนั้นอาจจะผมเพิ่มให้ใหม่ ไปที่ทีนี้ก็ไปที่ไดรฟ์ C Program Files Java J D K bin ปุ๊บ กด copy มา อ่ะ แล้วกด new กดวาง ปุ๊บ กดโอเค จากนั้นเพิ่มมานี่อีกอันหนึ่งอ่ะ เขียนไปอันบน Java Home อันนี้กด new ไปนะ underscore Java Home แล้วกดวางเหมือนลิงก์เมื่อกี้เลย ไม่ใช่ลิงก์ดิ เรียกว่าเหมือนเมื่อกี้เลย ใส่อันนั้นอะแต่ใส่ตรงบนนี้เป็น Java Home โอเค กดโอเค กดโอเคเข้าไป กดโอเค แล้วลองรันดู ก็ไม่มีปัญหานะ โอเค ไปละ มีแค่นี้แหละ